ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับ จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 127001 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างออก 70 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ ก็เป็นมื้อที่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ รอคอยเนาะครับเนาะ ครับ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผม ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับผม ก็รู้ผลกันแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งผลงานครับผม ลาวพัฒนาของปู่สมหวังครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับ ตัวอย่างมื้อนี้ครับ ทั้งช่องบ่ได้มีมาให้พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมกันเนาะครับเนาะ ครับ เนื่องด้วยงวดที่ผ่านมาครับ บ่ได้ลงตัวเลขแนวทางของปู่ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยครับ สำหรับ ครับผม พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามกันเอาไว้ครับผม ครับ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกันนำเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ที่กรุณาครับ เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดพร้อมกันแล้วครับ ก็มากันเลยครับ จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ของลาวพัฒนาครับผม ของปู่สมหวังครับ ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับ ในงวดที่จะถึงเนาะครับเนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางครับ มื้อนี้จะพาไปติดตามเบิ่งของปู่สมหวัง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่นะครับเนาะ ครับ จะพาพี่น้องครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 3 ครับพี่น้อง ครับ ซึ่งเลขวิ่งของปู่กะบ่ได้เด่นตัวใดเด้อครับผม ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ครับ สำหรับตัวเลขจับคู่มื้อนี้ปู่ให้มาครับผม 12 15 35 63 74 98 ครับผม ครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับพี่น้อง 563 635 512 215 ครับ สำหรับเลขสี่ตัวปู่ก็มีมาฝากเด้อพี่น้อง 2563 2635 2512 2215 ครับผม ครับ ถ้าบ่ขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเด่นนี่ เบิ่งบ่ออกเลยเด้พี่น้องครับ ตัวเลขถือว่าครับ บ่หลายหางครับพี่น้อง สำหรับเลขจับคู่มีเพียงหกหางครับผม ครับ เลขสองตัวนะครับเนาะ ของปู่เหลียวเบิ่งคือหลายซื่อครับพี่น้อง ครับ สำหรับบนล่างครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดครับผม ปู่ให้มาที่ 6 กับ 3 ครับผม ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ สำหรับเลข 6 กับเลข 3 ครับผม เพียงสองหางครับผม หรือว่าสองตัวครับ เลขวิ่งครับพี่น้อง ครับ สำหรับเด่นๆ ในตัวเลขจับคู่ครับ ปู่ก็เด่นมาให้เลยพี่น้อง 35 ครับผม 35 63 ครับ ครับ ปู่เด่นให้เพียงสองหางครับผม ครับ สำหรับตัวรองครับผม 12 15 74 98 ครับผม ครับ พี่น้องอย่าลืมครับผม ครับ สำหรับเด่นสองตัว รองสี่ตัวครับผม ครับ สี่หางนะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็บ่ควรพลาดครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับ ก็ลองครับผม เอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับ กับอีกหลายๆ สำนักครับ ถ้าพี่น้อง FC ครับผม ครับ มักตัวใดชอบตัวใด เด่นตัวใดก็อย่าลืมกันกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลข 3 ตัวครับผม ครับ ตัวเด่นๆ ปู่เด่นมาให้เพียงหางเดียวครับพี่น้อง 563 ครับผม สำหรับตัวรองครับผม 635 ตัวกลับเนาะครับเนาะ 512 ครับผม ตัวรองครับผม 215 ครับผม ครับ สำหรับเลข 4 ตัวก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง 2563 25 2635 2512 2215 ครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม อย่าลืมครับพี่น้อง เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่นจะแคปหน้าจอครับ พี่น้องครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ของปู่สมหวังกับเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับผม ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกัน ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ในวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ปังๆ กันเด้อพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ครับผม เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับ ก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม